เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บริการพี่น้องประชาชนหน่อยตำรวจสำเร็จเออ นี่ครับ อ่ะนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ ชมจุดยืนดักครับ ตำรวจจราจรสนสนสำเร็จครับ นี่ถนนกรุงธนบุรี แต่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังยืนดักอยู่นี้ก็คือ เป็น ถนน ถนนเจริญนครนะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพเด้อ ไม่ค่อยได้นะครับนะ <laughs> อ่านะครับ แยกกรุงธนครับท่านผู้ชมตรงนี้ อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะครับมาจุดนี้นะครับข้างบนจะเป็นถนนตากสินนะครับเลี้ยวซ้ายจะไปสาทร บางวันนะครับก็มีบกจรมาตั้งนะครับวันนี้ก็เห็นมีนะครับ รวมโดยช่วยกันนะครับมาจุดนี้แยกนี้ครับสวมหมวกกันน็อก ให้เรียบร้อยครับ นี่ ก็ดีครับตำรวจมีบริการแบบเดินข้ามถนนนะครับนะ ดีมากๆครับ ถ้าเห็นความผิดซึ่งหน้าเขาก็จับนะครับตรงนี้บอกเลยนะครับ แต่สนนี้เขายังไม่ได้ตั้งนะครับนะตั้งด่าน เอาแล้ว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 ครับทุกคน เริ่มเห็นแล้วนะครับนะเอาละ ไอ เอา เอาแล้วเริ่มเห็นแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กวาดหาแล้วนะครับนะ ไม่สวมหมวกกันน็อกเรียบร้อยเลยนะ เรียบร้อย อ่านะครับ เสร็จไปแล้วนะครับนะ นี่ครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับรับไปใบสั่งแบบฉ่ำๆนะครับ จราจรสน สำเร็จนะครับนะจัดหนักจัดเต็มครับ